แล้วนะครับคราวนี้ตรงยาวเลยนะครับตามขบวนไปเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับขออภัยโซซ่านะครับผม ฝากเบอร์2นะครับพี่น้องครับ ที่เกิด1,200ฝากเบอร์2นะครับบ้าน344นะครับเบอร์2พรรคประชาชนนะครับสวัสดีน้องๆนะครับพรุ่งนี้มีเลือกตั้งกันนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่นะเบอร์2นะฝากด้วยนะไปบอกกันเบอร์2นะพรรคประชาชนนะครับคราวนี้เปลี่ยนได้แน่นอนนะครับทุกแรงทุกกำลังใจนะเราได้รับกันอย่างเต็มที่เต็มอกเต็มอิ่มนะครับฝากเบอร์2พรรคประชาชนนะครับพี่น้องนะครับ เรานะครับแม้ว่าจะพิการนะครับแต่หัวใจเราไม่พิการนะครับพรุ่งนี้ไปชวนเพื่อนนะครับที่ศูนย์คนพิการออกไปเลือกตั้งกันให้เยอะที่สุดนะครับอำนวยความสะดวกเขาไปเป็นเพื่อนเขานะครับไปทำให้รู้ว่าพรรคประชาชนอยู่ข้างผู้พิการเสมอนะครับเมื่อวานนะครับพาสสกายณัฐชามาแล้วนะครับเพื่อปรับสิทธิสวัสดิการ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับน้องๆครับบ้านอยู่ที่นี่ไหมถ้าบ้านอยู่ที่นี่บอกคุณพ่อคุณแม่นะอายุถึงยังไม่ถึงบอกคุณพ่อคุณแม่นะเบอร์2นะพรุ่งนี้เปลี่ยนนายกกันนะครับสวัสดีครับพี่ที่ทานอยู่น่าอร่อยมากนะครับถ้าว่างก็อยากลงไปทานด้วยนะแต่ตอนนี้ไม่ว่างก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เบอร์2พรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนตัวจริงเพื่อการเปลี่ยนแปลงพี่ๆครับพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับเบอร์2ฝากบอกต่อกันเบอร์2พรรคประชาชนนะครับเบอร์2พรรคประชาชนเฮียโกมลเฮียโกมลเบอร์2พรรคประชาชนครับ ได้เวลาแล้วครับที่เราจะทำให้บ้านเมืองนี้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสวยกว่าเดิมขายได้ดีกว่าเดิมเข้าไปเลือกพรรคประชาชนเลือก เบอร์2 ความมั่นใจ ออกมาจาก เข้า ไป วันประวัติศาสตร์เปลี่ยนเมืองพระประแดงจากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หรือไม่เข้าคูหามาเบอร์สอง พรรคประชาชนนี่คือเสียงจากสสเดียว สส ที่ไม่มีวันนี้จะมาเป็นสสได้ ของพี่น้องประชาชนวันนี้มาเพื่อตอบแทนพี่น้องประชาชนเพื่อเปลี่ยนบ้านเมืองให้ดีขึ้นเยี่ยมเบอร์สองใช้ความกล้าใช้ความกล้าหาญนะครับวันนี้ ดร.พลวันมาแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยแล้วพรุ่งนี้เลือกพรรคประชาชนไม่ได้ได้แค่เดียว ได้คนอีกเป็นร้อยพันด้วยพรรคประชาชน คนที่จะตั้งนายสุก็จะมีอะไรด้วย ให้ดีขึ้นรักที่ทางเฮีย รัก นี้เปลี่ยนได้แน่ๆเลือกพรรคประชาชนไม่ผิดหวังวันนี้ได้ เสียง ได้เป็น ร้านของในร้านเก็บ ของ 15 20 เยอะมากเลือก ไม่กี่นาทีนะครับเราจะออกครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้มาตั้งโรงพยาบาลใหม่กันเบอร์สองไม่ต้องกลัวให้ฟังข้าเข้าคูหากาเบอร์สองกาเบอร์สองพรรคประชาชนเลือกเฮียโกมลไปเปลี่ยนพระประแดงได้ดรวรมาเป็นที่ปรึกษาได้พิธามาเป็นที่ปรึกษาได้ธนาธรมาเป็นที่ปรึกษารักพิธาตามเฮียโกมลเบอร์สอง เขาไม่ได้เลยใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะต้องเดินทางเพื่อเปลี่ยนพระประแดงให้ดียิ่งขึ้น พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์เบอร์สองเบอร์สองพรรคประชาชนเบอร์สองพรรคประชาชนขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเราจะจำประวัติศาสตร์ต่อไปในพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขอทุกท่านให้เยี่ยมให้ทีมงานพรรคประชาชนได้เข้าไปบริหารเมืองพระประแดงนะครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะต้องทำหน้าที่นี้ให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความสงบเรียบร้อยได้เวลาเปลี่ยนพระประแดงให้ดีกว่าเดิมเลือกพรรคประชาชนเลือกเฮียโกมลเบอร์สองพรุ่งนี้8 โมงเป็นต้นไปถึง5 โมงเย็นเบอร์สองพรรคประชาชนเบอร์สองเฮียโกมลคนตาทิพย์เบอร์สองพรรคประชาชนนะครับพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งมีหาเสียงขอติดเสียงเอาเดินมาเดินมาไหนเอ่ย รถ LED เชิญกลับครับเชิญกลับครับ
ก็ อีกแล้วนะพลาดกันอีกแล้วนะ ก็ขอลงไลน์เลยนะคะทุกท่านไม่ได้เจอกันแล้ว